ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้ยังนำพาท่านทั้งหลายมาอยู่ภายในบริเวณพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมในอดีต ปัจจุบันก็คือตำบลพุทธคยา อำเภอคยารัฐพิหาร ประเทศอินเดีย ภายในบริเวณมหาโพธิมณฑลแห่งนี้นอกจากจะมีพระเจดีย์พุทธคยาต้นพระศรีมหาโพธิ์พระแท่นวัชระอาสน์ซึ่งเราก็ได้อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังไปแล้วเมื่อตอนที่ผ่านมา คราวนี้จะพาท่านทั้งหลายได้เปลี่ยนบรรยากาศด้วยการมาทราบถึงสถานที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัติ สถานที่ตรงนี้เราเรียกว่าสัตตมหาสถานก็คือสถานที่ใหญ่ๆอยู่เจ็ดแห่ง อันเกี่ยวเนื่องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้ตรัสรู้แล้ว ก็ได้เสด็จมาประทับอยู่เจ็ดแห่งนี้ เรื่องราวของสัตตมหาสถานนั้นก็มีปรากฏในหนังสือหลายเล่มเลยทีเดียว เช่นฝ่ายเถรวาทก็จะปรากฏในหนังสือพระวินัยปิฎก หนังสือมหาวงศ์ หนังสือสมันตปาสาธิกา หนังสือปฐมสมโพธิกถา ส่วนฝ่ายมหายานนั้นก็จะมีในพระวินัยของนิกายมูลสรวาสติวาทิน หนังสือพุทธจริต หนังสือมหาวสตุ หนังสือลลิตวิสตะ และหนังสือชินจริตอย่างนี้เป็นต้น สัตตมหาสถานนั้นก็จะเริ่มต้นด้วยจุดแรกนั้นก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งก็ได้อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้ว ก็สรุปย่อๆให้ท่านทั้งหลายฟังอีกครั้งหนึ่งว่า ต้นที่ท่านทั้งหลายเห็นในปัจจุบันนี้ก็เป็นต้นที่สี่ ต้นที่เป็นสหชาติคือเกิดพร้อมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ตายไปในยุคของพระเจ้าอโศก จากนั้นต้นที่สองก็มาตายในสมัยพระเจ้าสสังกาส่วนต้นที่สามนั้นก็มาตายในยุคที่อังกฤษปกครอง ซึ่งก็ตายเองโดยธรรมชาติไม่มีใครทำลาย ต้นที่สี่ก็คือต้นในปัจจุบันนี้ก็ปลูกโดยอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม ในจารึกที่สถูปพระหุตนั้นก็จะมีการแกะสลักเป็นรูปต้นโพไว้ และมีการสลักจารึกไว้ด้วยเป็นอักษรพราหมีภาษาปรากฤตเขียนบอกว่าภควโตสกมุนิโนโพธิ แปลว่าต้นโพของพระพุทธเจ้าผู้มีนามว่าสักยมุนี นั้นก็แสดงว่าต้นโพนั้นเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในสมัยที่ผ่านมา จากนั้นท่านทั้งหลายเราก็จะพาทุกท่านเดินออกจากบริเวณพุทธคยาห่างมาสักเล็กน้อย จุดที่สองที่เป็นสตมหาสถานก็คืออนิมิสสเจดีย์ คำว่าอนิมิสสเจดีย์นั้นแปลว่าสถานที่บูชาที่ไม่กระพริบพระเนตร หมายความว่าในสมัยที่พระพุทธองค์ ได้ตรัสรู้สัปดาห์ที่สองนั้นพระองค์ก็ได้ยืนเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่นี่ไม่กระพริบพระเนตรเลยทีเดียวทรงระลึกนึกถึงคุณที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้ร่มเงาจนกระทั่งพระองค์ได้ตรัสรู้หมดจากกิเลสอาสวะ ปัจจุบันได้มีการสร้างเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมคล้ายกับเจดีย์พุทธคยาแต่ค่อนข้างเล็กกว่า ภายในนั้นก็จะประดิษฐานพระโพธิสัตว์ตาราซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่สร้างจากหินดำในสมัยราชวงศ์ปาละ สถานที่ตรงนี้ก็คือสถานที่สัตตมหาสถานสัปดาห์ที่สอง จากนั้นเราก็วนกลับมาที่ข้างๆเจดีย์พุทธคยาฝั่งทางด้านทิศเหนือ ถ้าท่านใดที่เคยไปพุทธคยาแล้วเดินมาทางด้านทิศเหนือของพระเจดีย์ซึ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมนั้นเราก็จะเจอกับหินทรายแดงที่แกะสลักเป็นลักษณะกลมๆเรียงอยู่ข้างๆมีทั้งหมดอยู่เก้าชิ้นตรงนี้แหละท่านทั้งหลายก็จะมีป้ายบอกว่านี่คือรัตนจงกรมเจดีย์ที่เราเห็นหินเป็นลักษณะทรงกลมนี้ไม่ใช่แกะสลักไว้เป็น รอยพระบาทที่เหยียบย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ที่เราเห็นลักษณะทรงกลมนี้ก็คือฐานของเสาหินที่ตั้งขึ้นมาแต่ตัวเสาหินนั้นแตกหักเสียหายก็เลยเหลือแค่ฐาน แต่ในยุคที่มีการบูรณะโดยอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ก็ยังมีเสา บางต้นที่ยังสมบูรณ์อยู่อย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้ ก็แกะสลักเป็นรูปคนในยุคสมัยโบราณก็จะตั้งขึ้นมาแล้วก็จะมีที่จงกรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ตรงกลาง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ทำเลียนแบบขึ้นมาใหม่มีทั้งหมดอยู่สิบเก้าชิ้นยกสูงขึ้นมาเหนือระดับที่เราเดินส่วนทั้งสองฝากฝั่งนั้นฝั่งทางด้านทิศใต้มีการแกะสลักจารึกไว้แต่ละเสาซึ่งมีทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดเสาเริ่มต้นด้วยเสาแรกฝั่งด้านขวา ไปซ้ายนั้นก็คืออะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ เอา มีทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดเสาก็มีทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดสระ จารึกไว้ที่ฐานของเสาด้วย ส่วนฝั่งทางด้านทิศเหนือก็มีสิบเอ็ดเสาเหมือนกันก็เริ่มต้นด้วยพยัญชนะก็คือกะขะคะคะงะจะฉะชะชะยะแล้วก็ตะ ซึ่งปัจจุบันนี้จารึกที่อยู่ทางด้านทิศใต้ที่เป็นสระนั้นปัจจุบันนี้ก็ไม่เหลือแล้วอันเนื่องจากว่าเมื่อมีการบูรณะพระเจดีย์พุทธคยานั้นก็ได้มีการขยายฐานของพระเจดีย์ให้กว้างขึ้นก็เลยครอบทับเอาตรงบริเวณที่เป็นเสาสิบเอ็ดต้นที่จารึกเป็นสระไว้ ปัจจุบันจึงเหลือแต่ทางทิศเหนือมีทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดต้น แต่ว่าเสียหายไปเหลืออยู่เก้าต้นอย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพขณะนี้ นักโบราณคดีเองก็ไม่ได้คำตอบว่าทำไมการทำเสาขึ้นมาต้องมีการสลักสระและพยัญชนะไว้ที่เสาด้วยก็ยังเป็นปริศนาที่จะต้องหาคำตอบต่อไปนี่ก็คือรัตนจงกรมเจดีย์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราได้มาเดินจงกรมทั้งหมดอยู่หนึ่งสัปดาห์เพื่อคลายอิริยาบถหลังจากที่นั่งหรือยืนมาเป็นเวลานานพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสถึงอานิสงส์ของการจงกรมไว้สี่อย่างหนึ่งก็คือมีอาพาธน้อยสองช่วยย่อยอาหารสามช่วยนานในสมาธิสี่ตริในความเพียรท่านใดที่ขยันจงกรมก็จะได้อานิสงส์สี่ข้อนี้ จากนั้นก็ไปที่รัตนคระเจดีย์ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ทางด้านเหนือของเจดีย์พุทธคยา สถานที่ตรงนี้เป็นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากที่ได้ตรัสรู้เข้าสู่สัปดาห์ที่สี่พระองค์ก็ได้มาประทับอยู่บนเรือนแก้วเพราะคำว่ารัตนคราเจดีย์นั้นก็แปลว่าเรือนแก้วนั่นเองทรงแสดงพระอภิธรรมโปรดบรรดาเทวดาทั้งหลายนี้เป็นกันแรกที่พระองค์ได้ทรงแสดงแต่ว่าให้กับเทวดาไม่ใช่กับมนุษย์ปัจจุบันนั้นก็จะเป็นอาคารลักษณะทรงสี่เหลี่ยมไม่มีหลังคามีซุ้มประตูทางเข้าอยู่บริเวณทางด้านทิศเหนือเข้าไปด้านในก็ไปศาลพระพุทธรูปและพระสถูปขนาดเล็กในสมัยปาละ บริเวณแถวนี้ก็จะมีพระสงฆ์ชาวทิเบตและ ฝ่ายมหายานนั้นมาสักการะบูชารวมทั้งมาไหว้แบบอัฏฐางคประดิษฐ์หรือมาเจริญพุทธมนต์สาธยายเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว นี่ก็คือพื้นที่ภายในบริเวณเจดีย์พุทธคยาที่เป็นสัตตมหาสถาน ส่วนอีกสามจุดนั้นไม่ได้อยู่ภายในบริเวณที่ตรงนี้ แต่ก็มีการจำลองพื้นที่ไว้ อันที่ห้านั้นก็คืออาชปาลนิโครธ ซึ่งก็ห่างจากเจดีย์พุทธคยาประมาณสองกิโลเมตร ก็จะเป็นสถานที่ที่พระองค์ถูกธิดามารยั่วยวนให้หลงไหล และที่ตรงนั้นพระยามารก็ได้อาราธนาให้พระองค์ปรินิพพาน แต่พระองค์ก็ปฏิเสธ รวมทั้ง สหัมบดีพรหมก็ได้อาราธนาพระองค์ให้แสดงธรรม เพราะพระพุทธองค์นั้นทรงเบื่อหน่าย กลัวว่าเมื่อแสดงแล้วจะไม่มีใครเข้าใจจึงได้ปฏิเสธที่จะแสดงธรรม จนท้าวมหาพรหมต้องมาอาราธนาก็เกิดขึ้นที่ตรงนี้ ส่วนสัปดาห์ที่หกก็คือสามุจริน คำว่ามุจรินนั้นก็แปลว่าต้นกิก เป็นพื้นที่ที่พญานาคนามว่ามุจลินแผ่พังพานปกป้องพระองค์จากแดดจากฝนที่ตกมา ก็ห่างจากบริเวณพุทธคยาไปสามกิโลเมตร ส่วนพื้นที่ที่เป็นราชายตนะอันเป็นสัปดาห์ที่เจ็ดนั้น ก็อยู่ห่างจากพุทธคยาสามกิโลเมตรเศษๆเหมือนกัน คำว่าราชายตนะก็มีอยู่สองความหมาย ความหมายที่หนึ่งก็หมายถึงต้นเกต ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับต้นไทร อย่างรากออกมาจากกิ่งได้ความหมายที่สองก็แปลว่าที่อยู่ของพระราชา อันหมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ที่นี่นั้นท้าวจตุโลกบาลก็ได้ถวายบาตรต่อพระองค์ท่าน พระองค์จึงได้รับอาหาร มื้อแรกหลังจากที่ได้ตรัสรู้ก็คือสัตตุผงและสัตตุก้อนจากพ่อค้าทั้งสองนั้นก็คือตปุสสะและพันลิกะ ซึ่งเมื่อพระองค์ได้แสดงธรรมให้ฟัง ท่านทั้งสองนี้ก็ได้ถึงทวิรัตนะคือการพึ่งสองประการก็คือพระพุทธกับพระธรรม เนื่องจากสมัยนั้นยังไม่มีพระสงฆ์นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในบริเวณรอบเจดีย์พุทธคยา รวมแล้วสัตตมหาสถานนั้นก็มีทั้งหมดอยู่สี่สิบเก้าวันจากนั้นพาท่านทั้งหลายวกกลับมาที่เจดีย์พุทธคยาอีกครั้งหนึ่ง ท่านใดที่เคยไปพุทธคยามาแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าบริเวณรายรอบเจดีย์พุทธคยานั้นก็จะมีสถูปเล็กสถูปน้อย ทำจากหินดำตั้งประดิษฐานอยู่ทุกด้านของพระเจดีย์ที่น่าสนใจก็คือพาท่านทั้งหลายมาฝั่งทางด้านเหนือ ที่นี่นั้นมีจารึกที่น่าสนใจนั้นก็คือสถูปหินดำ ทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ยอดก็เป็นทรงกลม คนผ่านไปผ่านมาไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้ว่าเป็นสถูปอะไร ที่นี่นั้นมีจารึกภาษาสันสกฤตอักษรสมัยราชวงศ์ปาละ แถวแรกนั้นก็จะเขียนคาถาเยธัมมา จากนั้นก็จะต่อด้วยคำว่า เทยะทรโมยังสกยภิกษุธรรมปาลิตัสสยะ แปลความย่อๆนั้นก็คือธรรมเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิดพระตถาคตเจ้าตรัสซึ่งเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นการเข้าไปดับเสียซึ่งเหตุแห่งธรรมนั้นเป็นการดี พระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้จากนั้นก็ต่อด้วยคำว่าไทยธรรมคือการสร้างสถูปองค์นี้เป็นของสักยภิกษุผู้มีนามว่าธรรมปาลิตะบุญใดที่ได้กระทำก็ขอให้บุญนั้นจงสำเร็จให้แก่อุปัชฌาย์อาจารย์รวมทั้งบิดามารดาด้วย นี้ก็เป็นจารึกของพระอาจารย์ธรรมปาลิตะที่ท่านจารึกไว้ในสมัยราชวงศ์ปาละอายุก็ประมาณพศ หนึ่งพันสามร้อย เศษถึง หนึ่งพันห้าร้อย จารึกไว้ที่ฐานของสถูปตรงนี้ เรื่องราวของเจดีย์พุทธคยานั้นยังไม่จบก็จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมในตอนต่อไป ท่านใดที่เห็นว่ารายการท่องแดนพุทธภูมิมีสาระมีประโยชน์ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เดือนละห้าสิบบาทขออนุโมทนาล่วงหน้า พบกันใหม่ในตอนต่อไปขอเจริญพร